สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัดดา มมตะขบ สมาชิกสหกรณ์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด เลขที่ 13646 ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุน การบริหารงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายก ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามโครงการ Smart Startup อาชีพสร้างสรรค์สร้างรายได้ของสมาชิกสอปชปี 2568 ชื่ออาชีพ ข้าวปักธงชัย ข้าวของคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสหกรณ์ที่มีโครงการดีๆ ให้กับสมาชิกได้ดำเนินการ โดยสนับสนุนงบประมาณบางส่วนให้กับสมาชิกสำหรับแรงบันดาลใจในการนำเสนอนั้น ด้วยอาชีพเดิมเป็นอาชีพชาวนา มีโรงสีข้าวของครอบครัวอยู่แล้ว จึงอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์เดิมๆ ที่ธรรมดามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ และเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของตนเอง นั่นคือแนวทางโดยใช้ทุนของตนเอง เบื้องต้นก็จะมีทุนหมุนเวียนอยู่ที่ 7,500 บาทถึง 20,000 บาทค่ะสำหรับการคัดเลือกพื้นที่ปลูกและสายพันธุ์ที่ปลูก ข้าวปักธงชัย เน้นการปลูกในพื้นที่ของอำเภอปักธงชัย ซึ่งมีพื้นที่ปลูกจำนวน 15 ไร่ และสายพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์ทั่วไป แต่จะเน้นในเรื่องของสายพันธุ์ที่เป็นข้าวหอมมะลิ แล้วก็ข้าวหอมดง ข้าวชัยนาท และข้าวอื่นๆ เนื่องจากพื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์ในส่วนของแร่ธาตุต่างๆ จึงทำให้ข้าวที่ปลูกมีความหอมนุ่มอร่อย และหุงขึ้นหม้อค่ะ ในส่วนของการแปรรูปข้าวที่เรานำมาจำหน่ายนั้น เป็นการสีข้าวจากโรงสีและคัดให้มีเมล็ดที่สวยงาม และนำมาบรรจุภัณฑ์ โดยขนาดของการบรรจุภัณฑ์จะมีอยู่ 3 ขนาดด้วยกัน ก็คือขนาด 500 กรัม ราคาอยู่ที่ 20-25 บาท ขนาด 1 กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ 35-40 บาท และก็ขนาดที่ลูกค้าออเดอร์มีคำสั่งนะคะว่า 2 กิโล 3 กิโล หรือว่า 5 กิโล อันนี้ก็การแปรรูปเราก็จะมีสติกเกอร์ติดให้ลูกค้าทราบด้วยว่าแหล่งที่มาจากไหนค่ะ ในการจำหน่ายสินค้าของเรานั้น เราจำหน่ายทั้งแบบออฟไลน์ คือจำหน่ายในชุมชน คนรู้จักเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ของอำเภอปักธงชัย และช่องทางของออนไลน์ Facebook TikTok และเครือข่ายของบริษัทเจียเม้งและบุญเลี้ยงฟาร์ม ซึ่งผลิตภัณฑ์ตรงนี้จะต้องได้รับมาตรฐานก่อน ถึงจะจำหน่ายให้กับทางบริษัทได้ แผนธุรกิจในปีนี้ของเราตั้งใจที่จะนำชื่อแบรนด์ไปจดทะเบียนแบรนด์สินค้าข้าวปักธงชัย และการจำหน่ายทางออนไลน์เพิ่มขึ้น สร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ข้าวปักธงชัยให้ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูก มาตรฐานผลิตภัณฑ์ และการบรรจุภัณฑ์ที่ตลาดต้องการ การสร้างเครือข่าย และการขยายผลสู่ชุมชนในอนาคตต่อไป ทำโครงการนี้แล้วได้อะไร ประโยชน์ที่ได้รับนอกจากตนเองและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้ว ยังมีการจ้างงานในชุมชนและทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน มีมูลค่าสูงขึ้น มีการนำผลิตภัณฑ์บริจาคให้กับครัวเรือนยากจนตกเกณฑ์ จปท.ในจังหวัดนครนายก และบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม บริจาคให้กับผู้ที่บริจาคเลือดของกรมการพัฒนาชุมชน และบริจาคให้กับคนในชุมชน ซึ่งการบริจาคนี้นอกจากจะทำให้เรามีความสุขแล้ว ยังได้แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ผลผลิตและรายได้ที่ได้รับ จากการทำนาในแต่ละปีผลผลิต เราได้ผลผลิตอยู่ที่ไร่ละ 300 ถึง 350 กิโลกรัม และเมื่อนำไปขายจะมีรายได้เฉลี่ยต่อปีประมาณ 67,500 ถึง 78,000 บาทโดยประมาณ แต่ถ้านำมาแปรรูปจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 94,500 ถึง 110,250 บาท อันนี้ก็เป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการแปรรูปแบรนด์ข้าวปักธงชัยของเราค่ะ
ต้องขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนจำกัด ที่มีโครงการดีๆ อย่างโครงการ Smart Startup ให้กับสมาชิกได้ลงทุนทำธุรกิจ และได้มอบเงินต่อยอดในการทำธุรกิจเล็กๆของสมาชิก ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอุปสรรคใดๆ เพียงแค่เราและสหกรณ์ออมทรัพย์เดินเคียงข้างกัน ฝันเป็นจริงแน่นอนค่ะ